ให้มีเขาน้องกะสิบ่คอแข็งบ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอ standby สอบเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน แต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาวอาย
ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
Time to rock the show. Let me introduce the incredibly outstanding artist.
It's time to rock the show, show. Everybody on the floor, floor. It's time to rock the show, show. Everybody on the floor. สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย
เพื่อเสริมสร้างให้ท่าน ให้ท่านมีคุณภาพ พระพระบารมีที่ว่ารักและรับใช้ให้ใจสุขให้ใจสุขภาพ เพียงปูนปัญญาผู้สูงวัย อายุยืนยังมีคุณค่าและมีความสุขที่สุดใน ในบั้นปลายชีวิต เพื่อให้การดำเนินของบ้านผู้สูงอายุราชสีมา บรรลุวัตถุประสงค์ที่ท่านใจไว้ในการเป็น เลิกในการให้การบริการรับใช้ผู้สูงอายุยังมีคุณภาพและยังยืน บัดนี้ได้เวลาอาสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้กล่าวเปิดงานและทำพิธีเปิด ทำพิธีเปิดคอนเสิร์ตการกุศลปันน้ำใจได้กุศลครั้งที่หนึ่ง
เพราะฉะนั้นการที่ทาง มูลนิธิคณะนักบุญคามิโลแห่งประเทศไทยและสังฆมณฑลนครราชสีมา ได้เข้ามาอุปถัมภ์ดูแลผู้สูงอายุด้วยการจัดให้มีบ้านผู้สูงอายุราชสีมาจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีถือว่าเรื่องนอกจากจะช่วยดูแลสังคมไทยสังคมนครราชสีมาแล้ว ยังช่วยดูแล ช่วยงานทางราชการอีกส่วนหนึ่งด้วยผมเองในนามของทางราชการ ต้องขอขอบพระคุณมูลนิธิ นักบุญคามิโลแห่งประเทศไทยและสังฆมณฑลนครราชสีมาไว้ณโอกาสนี้ด้วย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเชิญทุกท่านร่วมกันเปิดงานคอนเสิร์ต การกุศลปันน้ำใจได้กุศล และขออำนวยพรให้การจัดงานครั้งนี้ประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านบรรลุเป้าหมายที่มุ่งหวังไว้ทุกประการขอขอบพระคุณครับ
ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ลั่นฆ้องนะครับเพื่อเป็นการเปิดอย่างทางการโดยมีคณะบาทหลวง ร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ครับพร้อมนะครับ สอง สามครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อเป็นการขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ให้เกียรติมาในเปิดงานในครั้งนี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญบาทหลวงโจวานนี่กอนตาลีนผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างบ้านผู้สูงอายุมอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
ขอเรียนเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดด้วยนะครับท่านนายกนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาเชิญบนเวทีครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ครับขอกราบเรียนเชิญท่านนายกกาชาดจังหวัดนะครับขึ้นถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกพร้อมกับคณะกรรมการจัดงานในครั้งนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ
ร้องได้ไหมคะช่วยหน่อยเร็วอ้าว คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจแต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขนคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน ภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ พอหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อได้ไหม ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อ เยี่ยมมากเลยค่ะ